สำบายดีพี่น้อง เรามาถึงนครพนมแล้วพี่น้อง ฮอดนครพนมแล้ว ทีมงานก็มาฮอดหลายแล้ว พ่อแหลมยังบ่ทันได้มาฮอดอยู่แม่
จ้า
รถครัว
จ้า
จ้า
ไป
แม่หวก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 
ไปธาตุพนมทุกวัน แต่ว่า
หัวเพิ่นอยากกินออด
ไปวัดพระธาตุ
ไปเลยไปตูมีโคกพักสไลด์
แล้วเหมือนกับว่ามีอะไร
จ้า
เข้านี้ไหม
ก็โดนบ่คนมาเนาะ
โอ้โห
พ่อสวัสดีค่ะ
สัก <laughs>
จักหน่อยเพิ่นน่าจะมาล่ะแม่
มีผู้ใดใส่วันทุกคออยู่บ่คะเอาพ่อยมาแลกนมฟรีได้เด้อพ่อ
พ่อยบ่มันเขาเรียกเอาหมดเลยสิ
แลกผู้ใด
เรียกอยู่วัดบางปิ้งเขาเมียนเอาพวกละ3,000 4,000
อ๋อ จี
เด้นำพ่อหยุดเด้เบิ่งติล่ะ
เพราะว่าไอ้อย่างนะไอ้กำไซว่าเราแลกไปสองถุงมึงหันละไอ้อย่างนะ
เบิ่งติล่ะเฒ่า
นี่ไอ้นี่เราแลกได้สองถุง
มีไรบ่
ไอ้นี่เราแลกได้สองถุง
มัน
เอาอย่างนี้ให้พี่ถือไว้เดี๋ยวตอนเย็นผมพาไปหาน้อง
ได้ครับ
เย็นเนาะเพราะว่าไม่ได้กลับอยู่แล้ว
เพราะว่า
เออเอาเดี๋ยวพาไปหา
ที่มาหาพยุทธ์วันนี้คือเหมือนกับว่า วันนี้เป็นวันเกิดผมด้วยผมก็เลยมาเพราะว่าเหมือนกับ
อ๋อ
คือตั้งใจว่าจะมาอยู่แล้ว
กำลังติดสายอยู่เดี๋ยวพ่อเราสักครู่นะ
เดี๋ยวค่อยมาถามป๋าเนาะให้เราคิดธุระอยู่
จ้าจ้า
ครับคุยงานอันนั้นนี้ก่อนนะ
อ้ายเราเอามาให้อีหลาบ่นี่
มีความเชื่อมาจากไหนนะพี่
มาจากนครท่าพนมครับ
มาจากท่าพนมแล้วมีความเชื่ออันนี้มาให้พ่อยุทธกับให้
เหมือนกับว่าผมไปทุกสิ้นเดือนนะครับไปจ่ายค่าโทรศัพท์แล้วไปไหว้พระธาตุพนมแต่ไม่รู้มีอะไรดลจิตดลใจให้เช่าองค์สององค์นี้ไหมพยุทธ์กับน้อง
องค์ไป อัน
แล้ว
อืม
นี้เอาให้น้องเป็นนาคปก
ก็อันนี้ผมอันนี้ของ
วันพฤหัส
พระธาตุ พญานาคศรี พญาศรีสัตนคราช
ครับ
พญานาคประจำวันคนเกิดวันพฤหัส ครับ
ของอุ๋งอิงเกิดวันพฤหัสใช่ไหม
วันพฤหัสครับ
นะ เออวันพฤหัส อีพ่อเคยได้ยินชื่ออุ๋งอิงปะ
ก็เพิ่งได้ยินนี่แหละ
<laughs>
ถามอ้ายเลาก่อนนี่
เพิ่งได้ยินที่อันนี้แหละ
เนี่ยเอาถามพี่ชายว่าเขาเชื่อยังไง เออ
ผม คนอื่นผมไม่รู้นะครับแต่ว่าผมอะสำหรับผมอะผมเชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับ ราชินีหมอลำคนต่อไป
ครับ
ผมเชื่ออย่างนั้น แล้วผมก็รู้เหมือนกับว่า ทั้งบารมีพ่อยุทธและน้องอะเหมือนกับว่า ไม่รู้ครับผม
คือวันเกิดวันนี้
พูดไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่า
วันเกิดเขาเดินทางมาพูดง่ายๆก็คือ
มาขอพร
มาขอพร
ครับ แต่เหมือนเขาผมไปทุกครั้งแต่ว่าผมไม่ได้อะไรอยู่แล้วคือไป
จ้า
ตอนวันที่17วัน
เดี๋ยวพอแล้วผมกำลังเช็ค
เขาแห่อุปคุตขึ้นมาแล้วทีนี้
ใจเย็น
ไม่รู้อะไรดลจิตดลใจให้เหมือนกับว่าให้ผมเช่าสององค์นี้มาให้
ผมอยู่แถวใกล้ๆ
ฮะ
พ่อยุทธกับ
ผมอยู่
น้องครับ
ภาค
จ้า
เจ้
พระธาตุพนมเรียบร้อย
ตอนนี้พระธาตุพนมพี่น้อง
เรื่องของเป็นธาตุพนม พระธาตุพนม อ๋อเดี๋ยวเขาเดินมา
เดี๋ยวพี่สวัสดีครับ
นั่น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 แล้วยังไป
คนอื่นผมไม่รู้ไงแต่ว่า
จ้ามี
5
แล้วก็
ความเชื่อ
กุมภาเนาะ5ถึง 13ผมยันเจอเจ้าพ่อผมปีหน้าปี 68เนี่ยติดมกราถึงเมษา
อีกอันหนึ่งคือ ผมอะตอนแรกผมไม่รู้จักแต่ว่าแม่ผมอะดูไลฟ์สด
ปีหน้าผมได้ 200งานแล้วเด้
ตลอด
ประจำ
ประจำเลยแต่แกจะไม่พูดไม่อะไรแต่แกว่า
แต่ว่ามันก็มี
จ้า
แกจะดูตลอดแล้วผมก็เลยเหมือนกับว่า
มือ เขาสิเช็คกันนี่คือมันบางทีมันก็ว่างอะไรบางทีว่าง
งงว่าแม่
เสียบหรือว่างรถ
ดูอะไรแต่แค่ว่าเหมือนกับ
เพราะว่าบางทีก็เอาสมมติว่ามันเดินทางไกลถ้ามันเส้นทางผ่านมัน
แม่ดูปุ๊บผมก็เลยเหมือนกับว่าติด ถามว่าหนักขนาดไหนถึงขั้นแบบ
ก็แวะ
มันหนักมากอะ
จ้า
ไล่ดูตั้งแต่คลิปเก่าของ
อันนี้บ่ถือว่าไกลเด้ สารคามมา
เก่าๆที่ น้องมาออดิชั่นแม่นบ่
มันบ่ได้มาสารคามเลยทีละนี่มัน ปัญหาเนี่ยผมจะมาบ้านผมอยู่ทางไหนนี่
ของทั้งถ้าเกิดว่าถามว่าผมไล่ดูเก่าๆของของพ่อยุทธแม่ติ่งแล้วหนึ่งแล้วของสาวน้อยสองแล้วก็
จ้า
ของพ่อแม่น้องแล้วก็ของเซนนท์
จ้า
แต่ผมก็เชื่อว่า
จ้าสอเช็คงานวันที่ 5ถึง 13กุมภาปีว่าง
ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เชื่อจริงๆอ่ะ ก็จะไม่นั่นเลยแต่ผมมาเชื่อเพราะว่าเวลาผมดูคลิป
จ้า
จ้า
น้องตอนที่ว่าน้องเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับน้อง
ก็ปีนี้น่าจะไม่น่า
เหมือนกับ
มีอะไรอยู่ในตัวน้องบ่
ครับ น้ำตาผมจะไหลผม
เอาปี 69ไหม
จ้า
พูดได้เต็มปากเลยผมไม่เคยน้ำตาไหล
ก็ยังบ่แน่นะเขาบอก
จ้า
เจ้าภาพ
แล้วผมอ่ะเป็นสายแบบเหมือนกับว่า
ไป ธาตุพนมมาไหมซะ
สายแบบแนวแบบ
จ้า
บ่แม่นเจ้าภาพ
ไอ เขาเรียกว่าติด
จัดไปเองเลยจัดการ
นักร้องแถวกรุงเทพเลยไม่เคยดูหมอลำ
อ๋
เองเลย
เอาถ้างั้นก็
อ
พอลองคุยกันปี69
แต่ว่าถามว่าในหมู่บ้านในหมู่บ้านผมมันมีผมแค่คนเดียว แล้วผมใส่เสื้อน้องไปแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งไม่
อาซอมีอะไรโทรหาเด้อ
ผม
จ้าจ้า
ล่าสุดผมประมูลเสื้อน้องบ้านฮักฟ้าใส
คันละเท่าไหร่
อืม
ผมคิดว่าประมูลแค่700ไม่ได้คิดอะไรมากแล้ว
ลอง บ่ละคือเท่าไหร่
วันสุดท้าย
นี่ผมอยากจะว่าราคาเท่า
ไม่รู้อะไรดลจิตดลใจให้
เดี๋ยวนี้ผมรับอยู่ 3,700
ประมูลไปที่ 1,300 ผมก็ไม่รู้ว่า ผมมาดูทีหลังว่ามันเป็นวันเกิดน้องวันที่13ผมก็ยิ่งตกใจก็ใหญ่บอกว่าผมสั่นเลย
ผมมาได้หนึ่ง
ผมก็เลยแบบ
แต่ว่าแพงที่สุดในประมาณ
มันดีใจ แต่ว่างานวันเนี้ย
แม่น
คือยังคนเราอยู่มันมีความเชื่
ผม ปฏิญาณตั้งแต่
อในเด็กคนนี้
ไอ้ที่ถามแต่
ธันวาแล้วว่าผมจะมานี่
ทุกอย่างเอาอยู่
จ้า
ผมก็ไม่คิดว่า
นี่เบิด สังสีกันอิหยัง
ผมคิดว่าวันที่ 11เล่นที่ไหนก็ช่างผมก็จะไป
สังกะสีตั้ง สังกะสีก็อยู่ประมาณหมื่น
คิดว่าแค่วันเกิดผม
ไม่ได้เกิน
แต่ว่าเล่นที่นี่ผมก็ต้องมาผมมาตั้งแต่8 โมงออกจาก
และพวกขายของเนี่ย
บ้าน
บ้านตั้งแต่8โมง
อยู่ไกลบ่จ้า
ไม่เกี่ยวกับเรา
ถ้าเกิดจากนับจากตรงนี้ไปก
เขาต้องเอา
็ 60กิโล
ของเอาอะไรเขารับ
อืม 60 กิโลกะ
แต่ผมนั่งสองแถวมาครับ
ผมไม่เกี่ยวก็คือผมมาลำอย่างเดียว
นั่งสองแถวไปที่ในเมืองนครพนมก่อนแล้วก็มา
ไฟเลย ไฟ เครื่องปั่น
นาแกแล้วค่อย
ไฟประดับ
เหมาสำล้อมา
ไปทุกอย่างในงานเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวกับเรา
ไอ้ขี่รถโดยสาร
ท่านนี่เกี่ยวไป
ของผมก็ใช้เครื่องปั่นไฟของผม
มาเนาะคันนั้นเนาะที่
ในวงเลย
เฉพาะในวงครับไม
ขี่สอง่แถวมันมีสองแถว
ปล่อยออกไปด้านนอกออกไปออกไปที่เสาออกไป
สองแถว จากนครพนมมานาแกครับ
จากนครพนมมาอ๋อ
350,000จบ
ครับของหมอลำ
มีความเชื่อเนาะอ้ายเนาะคันเรามีความเชื่อมีศรัทธาเราก็
คือผมมาถึงอย่างเงี้ย
สิมีปาฏิหาริย์
ผมก็ตั้งเรื่องส่วน
ครับแต่
อยู่เดะ
สังกะสี
ว่ามันเคยมีครั้งหนึ่งคือตอนแรกผมภาคใต้เมื่อปีที่แล้ว
ก็แล้วแต่เจ้าภาพจะคุยกับเจ้า ที่เราหาให้เราก็
แม่เหมือนกับแกดูน้องมาตั้งแต่แรก แล้วแกเหมือนกับว่าแกได้
สนามแคบหรือกว้าง
แกแค่อยากให้ผมกลับมาตอนนั้นไม่มีตังค์สักบาทแล้ว
ก็พอดี
แล้วทีนี้เหมือนกับแม่ไปซื้อหวย
บรรจุได้กี่คน
เพื่อจะโอนตังค์ให้ผม
แต่ไม่ถ้าตั้งดีๆก็อยู่ประมาณ
นั่งรถกลับมา ผมก็เลยถามแม่ว่าเอาตังค์มาจากไหน แม่เลยบอกว่า แกดูน้องแล้วจากไอ้เลขจักรยานน้องอะไรสักอย่างออก แล้วแม่
จ้า
มันจะ
ก็ถูกมา10,000 แม่ก็เลยได้เอาตังค์ให้ผมนั่งรถกลับมา
ถ้ามันเป็นแบบนี้มันก็ขยับอันนี้ผมก็คือน่าจะเปิดผมน่า
ไม่งั้นจะไม่ได้เจอหน้ากันอีกเลย
จะตั้งตรงนี้แล้วเปิด
อ๋อตอนนั้นอ้ายอยู่ไส
ผมอยู่ฝั่งนี้
อยู่สงขลาครับ
เอาพื้นที่ตรงนี้
อ๋ออยู่สงขลา
อยู่สงขลา แต่ว่าไม่ได้
ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่พู้นบ่
ว่าจะขายบัตรแข็งหรือยังไงถ้าสมมติเราไปจัดเอง
ไปหาครับเพราะว่า ตอนแรกที่ผม
ขายบัตร
เมื่อ2 ปีที่แล้วที่ผมออกจากงานเพราะว่าแม่ผมไม่สบาย
ถ้าว่าอยากขายคือ
ผมก็ต้องยอมออกเพราะว่า
อืม
ก่อนไปห้องเราจะ3-4 พัน
ทั้ง
2-3 พัน
เขาเรียกว่าอะไรอะทั้งพี่สาวอยู่ต่างประเทศ พ่ออยู่ต่างประเทศ ไม่มีใครดูแลแม่
ไม่
อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยผมก็ต้องกลับมา แล้วผลสุดท้าย <chuckles> ผมก็ต้องกลับมา
ก็แล้วแต่อีกเขา
เออ
แล้วก็เหมือนกับว่า
ผมแบบผมแบบเปิดได้เลยเพราะว่าเจ้าภาพขาดทุน
คือ สาเหตุมาวันเนี้ยผมอยากมาแค่อยากมา
ผมก็ขาดทุน ถ้า
อยากมา
ขอพรพ่อยุทธแล้วก็เหมือนกับ
เจ้าภาพไม่พอก็ต้องมาขอ
อยากได้
อยากมาเห็นน้องบ่
นั่นเอง
อยากเห็นน้อง
จ้า
ฉะนั้นเขาก็ต้องเอื้อกัน
พ่อยุทธก็ให้พร
ว่า
เพราะว่าตอนเนี้ยผม
น้องติล่ะ
เขาเรียกว่าดิ้นดิ้นสุดโต่งแล้ว ไป10 กว่าที่แล้วไม่ยังไม่มีตอบรับสักที่เลย
กับงานใช่ไหม
ครับ เพราะว่าผมมาทำงานห้างมาก่อน แต่แค่ว่าที่ออกจากงานเพราะแม่ไม่แม่ป่วย
เอาให้พร
เดี๋ยวเอาน้ำมนต์หลวงปู่มาให้ดีกว่าเพราะว่าถ้าเกี่ยวกับการงานน้ำมนต์หลวงปู่ดีมาก
ลูกให้พรน้องติล่ะ ไป
นิมนต์หลวงปู่ไส
หลวงปู่สุขครับหลวงปู่สุขเป็นครูบาอาจารย์
ไปติล่ะเฒ่า ธุระคุยธุระกับพ่อเลาไปเสร็จไป
ไม่เป็นไรครับ
เจ็บแบบผมระเบิดแล้วแต่ผมถามแม่นี่
ผมยังอยู่อีกนาน <chuckles> ผมยังอยู่อีกนานไม่เป็นไร
เบอร์
เออ
ครับ ก็ถ้าเป็นเดือนนี้เด้ถ้าเป็นเดือน3เนี่ยถ้าเพียงเดือน3มันจะมีมือของมันเนี่ย
ความเชื่อของอ้ายลาวเนาะพี่น้อง
มันบ่แม่นว่า งานนั้นทั่วไปเด้
เชื่อว่าอีหล่าจั่งซั้นจั่งซี้กับพ่อยุทธ
เดี๋ยวนี้งานคิวงานผมน่ะถ้าวันสำคัญ
เพิ่นมาขอพรมื้อนี้วันเกิดเนาะ
มันติดถึงที่เจ็ดก่อน
แม่นวันเกิดบ่ก็อ้าย
สวัสดิ์สำคัญเลยบ่แม่นว่าติดตลอดปีไปเด้มันจะมีมือวันคือว่างเดี๋ยวงานอยู่
วันนี้วันเกิดผมด้วย ครับ แล้วผมก็วัน
แต่ถ้าบอกว่าถ้ามกราถึงเมษาณ
ที่ผมเกิดคือวันพฤหัส ผม
อืม
ตอนนี้เป็นคิว
ก็เลยแบบ
ไม่ต้องถามว่าว่างไหม
บางอย่างเราไม่สามารถให้ใครมาเชื่อก็ได้
ถ้า69ถามได้
แต่ว่า
อาจารย์ผมขอเบอร์โทรไว้
ผม
เบอร์โทรเบอร์นี้พ่อ
คือ มาในวันเนี้ย ผมแค่ว่าอยากให้มาให้กำลังใจหลายๆคนที่เขาแบบเหมือน
0619393915
อันเน็ตไว้เลย
กับว่า สิ่งที่
ท้อแท้ในชีวิตแหน่
ติดต่อได้
เหมือนกับ
เรา
ละ
เขาเรียกว่าอะไรอะ
เวลาใดครับ
ผมเข้าใจทุกคนผมไม่ได้รังเกียจทุกคนแต่แค่ว่าเหมือนกับว่า
เวลานี้ครับ ขันเศร้าว่า
เราเป็น FC อะ
รับสายเด้เพราะว่าเขาทำงานกลางคืน
เรา อย่าไปทำให้เขาทะเลาะกัน
กลางเว้นนอน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นได้หลายเวลา
แต่ผมก็เห็นหลายคอมเมนต์แหละแต่ว่าผมแค่ว่าแบบ
กลางคืนเนี่ยผมว่ามันได้เบิดคืน
ผมยังแปลกใจอยู่วันที่ว่ามันมีครั้งหนึ่งที่
นี่เขา
พ่อยุทธเดือดเรื่องไอ้ผู้ใหญ่บ้านอะไรสักอย่างอะ
เก็บทานตะปู
ผมพูดได้เต็มปากผมก็เดือด
ตอนนี้ผมอยากขึ้น
<laughs> ผมพูดได้เต็มปากเลยมัน เราดู
คิดว่าถึง
อิหยังว่าว่าติ
เป็นขนาด
น่าจะอยู่ที่120
<chuckles> มันหลายอย่างเนาะอ้ายหลายอย่างหลายอย่าง
ที่วิ่ง180ประมาณ80
มันเยอะด้วยแหละแล้ว
อืม
เชื่อในสิ่งที่เราเชื่อ
ประมาณ100
เราก็คิดว่าใครทำดีกับน้องก็น่าจะได้ดี
แม่นแม่นแม่นอ้ายอยู่กับความเชื่อเรานำ
ก็พูดแล้ว 3-4 พันคน
ความเชื่อ
แต่ว่าถ้า ผมก็
มันก็ได้เหล่าเลย
ไม่ได้คอมเมนต์มากแต่แค่ว่าเราดูติดตามแล้วก็
เหมา
เหมือนกับว่าหลายๆคนที่เขาบอกว่าเฮ้ยทำไม
เออ
ช่องนี้ไม่แจ้งเตือนเลย
เขามาเหมาพ่อ
อืม
ประมาณนั้นแต่แค่ว่าเขาแค่กดติดตามไม่ได้
เขาก็จะมีสมมติว่าพ่อรับงานของวันนี้สายสักไปติดต่อว่าผมสิลง
กดกระดิ่งไว้ มันก็จะ
บ่ได้กดไล
ไม่แจ้งเตือน
ว่ามี
ก์กดไลก์คันเราสิเรากดไลก์ประจำมันก็สิ
พ่อค้าแม่ค้าบ่ ผมก็ติดต่อให้คุยกันได้แต่บ่ได้
เด้งสิแจ้งเตือนเนาะ
เด้ง
ว่าผมจะให้เจ้า 40,000ผมจะให้เจ้า 70,000ก็แล้วแต่เขาสิ
แต่ว่าของ ถ้าเกิดคลิปที่ผมดูที่ว่าเห็นคลิปแรกอะ
สมมติว่าเขาคุย 70,000 40,000 นี่ก็มันเป็นอำนาจของเขาได้แบบ
ที่ว่าผมเห็นคลิปแรกนะแต่ว่าคลิปแรกน่าจะเป็นคลิปที่ว่าตอนน้องมา
เขาสิตั้งร้านไหนแล้วแต่
ออดิชัน
ที่ว่าตอนหยอก
พ่อก็มีหน้าที่ได้ขับรถ
กับพ่อยุทธตรงเนี้ย หยอกกับนอนหยอกกับพ่อยุทธตรงเนี้ย
แต่ซ้ำนั่นสิ
เออ
แล้วมันทำให้ผมแบบแบบ น้องมีเมตตามาก
เอาเลยจากร้านเบียร์
ยิ่งแบบน้องมีเมตตามาก